วันนี้เราจะเข้าไปเดินในวัดราชบูรณะกันนะคะทุกคน วัดราชบูรณะค่ะ นี่เข้ามาก็จะเห็นเป็น วิหารอยู่ตรงนี้นะคะ ซ้ายมือก็จะมีร่มของโป๊ยเซียนนะคะ เป็นสปอนเซอร์ของเรานะคะ หมายถึงสปอนเซอร์ของทางโบราณสถานเขานะ ไม่เกี่ยวกับกี้นะ นี่ค่ะ มาถึงทุกคนก็ต้องมาหยุดถ่ายรูปตรงนี้กันประจำเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนนะคะ ก็จะเห็นพระปรางอยู่ในกรอบของประตูพระวิหารแบบนี้นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะคะ วันนี้กี้อยู่ที่วัดราชบูรณะค่ะทุกคนนะคะ ก็แดดก็อย่างที่เห็นนะคะ ต้องมีทั้งหมวกนะคะ มีทั้งเสื้อแขนยาวมา มีร่มมาอีกนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีเนี่ยฝนเขาเรียกว่าแดดออกๆอยู่ฝนอาจจะตกก็ได้นะคะทุกคน ตอนนี้พระนครศรีอยุธยาเนี่ยน้ำล้อมรอบนะคะ แต่ว่า กี้ไปดูบริเวณรอบๆมาตลอดนะคะ คาดว่าปีนี้อยุธยาน่าจะเอาไหวนะคะ สู้ไหวนะคะ น้ำก็คงจะไม่ทะลักเข้ามาในเกาะเมืองนะคะ เพราะว่า เราเทียบจาก ปีที่เคยท่วมหนักๆนะคะ ในเวลาเดียวกันเนี่ย ถ้าปีไหนที่น้ำมันมากๆเนี่ยนะคะ ทุกคน เราจะรู้ทันทีด้วยสัญชาตญาณของเรา เพราะว่าอยุธยาเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยปีนี้ก็ให้สบายใจได้เลยว่า ในตัวเกาะเมืองไม่น่าจะมีปัญหานะคะ อาจจะมีบริเวณนอกเกาะนอกเขาเรียกนอกเกาะอะค่ะ แถวๆบริเวณพวกวัดเชิงท่านะคะ ล่าสุดกี้เพิ่งเห็นข่าวนะคะ ว่าวัดเชิงท่าเนี่ยเขาต้องมีการ ทำคันนะคะ แล้วก็กั้นน้ำ แล้วก็มีการสูบน้ำออกจากวัดตลอด เพราะว่าวัดเชิงท่ามันจะอยู่นอกเกาะเรา ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหม มันจะอยู่ทางด้านฝั่งทิศเหนือนะคะ ของวังหลวงอยุธยาเรานะคะ ส่วนวัดพนัญเชิง วัดชัย กษัตริย์ตาธรรมารามอะไรแถวๆเนี้ยนะคะ เขาจะมีการทำคันของเขาเอาไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ การโดนน้ำท่วมเนี่ยมันเสียหายมากนะคะ อยุธยาผ่านการท่วมน้ำหนักมาเมื่อปี 54 นะคะ ทุกคนรู้กันดีเป็นภาพฝังติดตึงตาอยู่ในหัวใจนะคะ ว่าน้ำท่วมเป็นเช่นไรนะคะ ปีนั้นนะคะ บ้านกี้นะคะ น้ำขึ้นไปถึงหน้าอกนะคะ แม่กับอาอีนี่เลี้ยงปลากันอยู่ในบ้านนะคะ ทุกคนสงสารแกมากเลยตอนนั้นแกก็อายุมากแล้วด้วยนะคะ ก็คิดว่าปีนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร ทุกคนคะ วัดราชบูรณะตอนนี้เนี่ยเห็นมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปบนเจดีย์กันเยอะเลย เขาขึ้นไปทางด้านทิศเหนือของทางขึ้นของตัวเจดีย์ประธานนะคะ กี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้เราจะเดินได้ ละเอียดมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเราเคยผ่านการมาที่นี่กันบ่อยแล้วด้วยนะคะ แต่พอดีวันนี้เข้ามาทำธุระก็เลยถือโอกาสว่ามาแล้วก็อย่าให้เสียการเสียงานต้องให้ได้งานในทุกๆอย่างเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราอยู่กันที่วัดราชบูรณะ กรุทองนะคะ กรุทองกุแตกนะคะ รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานะคะอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะคะ รวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะมีเรื่องราวให้เราต้องศึกษาค้นคว้ากันไปอีกยาวนานนะคะล่าสุดเนี่ยกี้เพิ่งเห็น จริงๆไม่ใช่เพิ่งเห็นเราเห็นมานานสักพักแล้วนะคะว่า เขาได้มีการพูดถึงเรื่องเจ้านครอินทร์ด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวัดราชบูรณะอะไรเนี่ยนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องติดตาม การค้นหาข้อมูลของครูบาอาจารย์หรือว่านักประวัติศาสตร์ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการประวัติศาสตร์มาก่อนกี้นะคะแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ของกี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามชมนะคะว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรให้นักประวัติศาสตร์รุ่นเล็กอย่างเรานะคะได้มาสำรวจนะคะแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลไปพร้อมกับครูบาอาจารย์เหล่านั้นนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราอยู่กันที่วัดราชบูรณะค่ะทุกคนกรุทองนะคะกรุทองคำนะคะที่มีการขุดค้นพบทองคำมากมายนะคะแต่ก็ น่าเสียดายที่ไม่สามารถที่จะรักษาไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าถูกโจรเขาเอาไปซะแล้วนะคะตามเรื่องราวต่างๆที่ทุกคนสามารถสืบค้นได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า กุวัดราชบูรณะเนี่ยมันน่าชอกช้ำระกำใจแค่ไหนนะคะทุกคนสมบัติของเราก็ หายไปเยอะนะคะที่แสดงอยู่บนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานั่นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วทุกคนนึกสภาพแล้วกันว่าถ้ามันได้มาทั้งหมดเนี่ยนะโหอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะคะรับรองจะต้อง ชื่อเสียงขจรกระจายไปมากกว่านี้นะคะทุกคนเพราะว่าน่าจะเป็นกรุทองคำยุคโบราณกุเดียวของประเทศไทยเลยมั้งที่มีการขุดค้นพบทองคำมากนะคะทุกคน ก็ยังไงก็มาอยุธยาก็อย่าลืมมาเที่ยวที่วัดราชบูรณะแล้วก็ขึ้นไปดูเครื่องทองที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาด้วยอ่ะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวกี้พาทุกคนเดินชมวัดราชบูรณะกันค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆนะคะ ในส่วนของวัดราชบูรณะ กี้เลือกที่จะเดินมายืนอยู่ตรงแถวๆทางด้านหลังนะคะ ตรงบริเวณพระอุโบสถทางด้านทิศเหนือ จุดนี้เราก็จะเห็นในส่วนของเจดีย์ประธานหรือว่าพระปราง จริงๆเขาไม่เรียกเจดีย์หรอกนะ เขาเรียกปรางประธานนะคะ เพราะว่าอะไรมันเป็นปรางไง ไม่ใช่เจดีย์อะนะคะ เจดีย์คือที่มันเป็นลักษณะของระฆังนะคะ ระฆังคว่ำระฆัง ย่อมุมเนี่ยเห็นไหม ไอ้ทุกคนเห็นไหม อันล่างๆอะนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นอุโบสถนะคะทุกคน อุโบสถนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างมีพื้นที่ว่างๆเยอะนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็คงมาดูแลไปก่อนหน้าที่เราจะเข้ามานะคะ ตัดหญ้าไว้อย่างดี แล้วก็ มีพื้นที่เขียวๆแบบนี้ให้เราได้มาเดินเล่นนะคะ มาถ่ายภาพ แล้วก็โล่งๆนะคะ ประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดิน ที่มันอยู่ทางด้าน ทิศเหนือนะคะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้สวยนะคะ ถ่ายไกลๆนะคะ แต่ไม่ชอบเลยอะ ไม่ชอบเสาไฟที่มันอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน <laughs> นะคะ ประมาณนี้ หันอีกทีค่ะ หันอีกที กี้เป็นคนชอบต้นไม้เนาะ ชอบความแบบ เนี่ย ชอบโล่งๆแบบนี้นะคะ คือมันยืนแล้วมันสบายใจนะคะทุกคน เดี๋ยวขอยืนตรงนี้แป๊บนึงนะคะ พระปรางประธานวัดราชบูรณะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราเดินย้ายมาตรงส่วนของอุโบสถบ้างนะคะ นี่ค่ะ อุโบสถที่วัดราชบูรณะนะคะ เมื่อสักครู่นี้ตอนกี้เดินอ้อมมานะคะ เห็นมีฝรั่ง2คนเขายืนถ่ายรูปอยู่ตรงด้านหลังของประตูบาน ประตูซุ้มประตูเนี่ยเห็นไหมคะ 2คนนั่นแหละนะคะ นั่นแหละ เขามายืนถ่ายภาพกันอยู่นะคะ นี่พระอุโบสถที่วัดราชบูรณะค่ะ ในนี้ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปที่มันเป็น น่าจะเป็นปาง มารวิชัยแหละนะคะ ดูจากท่าขัดสมาธิที่ยังคงเหลืออยู่ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ถ่ายภาพสวยนะคะทุกคน ไอ้พวก เขาเรียกอะไรนะคะ พวกซุ้มประตูต่างๆของโบราณสถานเนี่ยนะคะ ขอให้มันเป็นช่องเถอะนะคะทุกคน ก็จะต้องมีการถ่ายภาพผ่านในช่องพวกนี้แหละนะคะ ใครถ่ายก็สวยค่ะทุกคนนะคะ ก็แนะนำให้มาถ่ายมุมนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าด้านนี้ดีกว่านะคะ เมื่อสักครู่นี้เข้าด้านขวามือเราจะเห็นต้นไม้ทางด้านนั้นมันบังเจดีย์อยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะ อุโบสถอันนี้ใหญ่มากนะคะทุกคน พื้นที่ใหญ่มากนะคะ ก็เหลือเท่าที่เห็นแบบนี้นะคะทุกคนไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถ คือดูจากที่มันเหลือร่องรอยก็คงจะเป็นปางมารวิชัยแหละค่ะทุกคนนะคะ ประมาณนี้ ก็จะเห็นเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านซุ้มจระนำของตัวปรางประธานด้วยนะคะทุกคน รอบนี้ไม่เห็นตัวรังผึ้งนะคะทุกคน ปกติถ้ามาช่วงหน้าฝนนะคะทุกคนจะเห็นรังผึ้งนี้เจ้าหน้าที่คงจัดการไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้พระอุโบสถทางด้านทิศใต้นะคะ ล่าสุดอะค่ะทุกคนพูดถึงรังผึ้งนะคะทุกคน เมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ออกข่าวด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรเขาไปตัดหญ้าอยู่ที่วัดกุดีทองนะคะ โอ้ ไปโดนไอ้รังผึ้งอะค่ะทุกคน รังต่อรังผึ้งเนี่ยนะคะ เข้าโรงพยาบาลกันไป2คนนะทุกคน แต่ว่าก็โชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ แต่ว่าก็น่าจะหายแล้วมั้งป่านนี้นะคะทุกคน ต้องระวังนะ อย่าไปอยู่ใกล้มันนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน คือกี้พยายามจะให้เห็นตัวองค์พระปรางให้มากๆนะคะ เพราะว่า ไม่รู้นะ กี้ว่าถ้าเกิดเราอยู่ทางด้านล่างเนี่ย เราจะเห็นมันทุกมุมอะค่ะนะคะ พยายามจะพาดูทุกมุมเลยนะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง อะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้ทางด้านทิศเหนืออยู่นะคะ เรายังอยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะ อันนี้เป็นระเบียงคดค่ะทุกคน ระเบียงคด แล้วก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่โดยรอบนะคะ จุดนี้ก็จะมีมากหน่อยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นมุกที่มันยื่นออกไปนะคะ อันนี้ทางด้านมุมของทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะทุกคน ก็จะมี ซากของเศียรพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะคะ เคยเห็นคนมาถ่ายภาพกันอยู่นะคะ ประมาณนี้ อย่างที่บอกค่ะทุกคน อยุธยาเนี่ยนะคะทุกคน มีที่ถ่ายรูปแบบเยอะมากนะคะ ขนาดเป็นโบราณสถานแล้วก็ยังถ่ายสวยเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เราเดินย้อนมาทางด้าน ก็ยังอยู่ตรงจุดของเศียรพระพุทธรูปตรงเมื่อกี้นะคะ แต่ว่า หันมาทางด้านเจดีย์ค่ะทุกคน ร่มเขียวๆนี่เห็นรู้ทันทีนะคะ มีนักท่องเที่ยวเดินอยู่ตลอดค่ะทุกคน ทุกคนก็จะถือร่มกันมานะคะ เพราะมันทั้งแดดทั้งฝนนะคะ สันนิษฐานว่าเดี๋ยวตอนบ่ายฝนน่าจะตกแน่นะคะ อันนี้เราย้ายมาอยู่ทางด้านทิศเหนือแล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ทางทิศใต้ ทางทิศใต้ เพราะว่าทางซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็นวัดมหาธาตุแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ในบริเวณวัดราชบูรณะก็จะมีวิหารเล็ก เขาเรียกวิหารลายค่ะ วิหารลาย เจดีย์ลาย ทุกคนคะ เจดีย์องค์นี้สวยมากเลยนะ ลองมาเดินดูใกล้ๆนะคะทุกคน มาพินิจพิจารณานะคะ มันมีดีเทลของมันอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เจดีย์ลายอีกองค์หนึ่ง อันนี้เหลือแต่รากฐานแล้วนะคะทุกคน นี่ สวยดีค่ะทุกคน เดี๋ยวกี้ขอพูดประวัตินิดนึงแล้วกันนะคะ จะไม่พูดเลยก็แหมนะ นิดนึงนิดนึงนะคะ ราชบูรณะค่ะทุกคน แต่เดิมชื่อวัดราชบูรณ์นะคะ ก็ สร้างตั้งแต่สมัย สมเด็จเจ้าสามพระยานั่นแหละนะคะ เรื่องราวก็อย่างที่บอกไปค่ะว่า คือตอนนั้นคือ พระนครินทราเนี่ยท่านสวรรคตโดยปัจจุบันทันด่วนนะคะ ยังไม่ได้มีการ มอบสมบัติให้ใครนะคะ พี่น้องก็เลยมาแย่งสมบัติกัน จนเกิดเป็นเรื่องราวของเจ้าอ้ายพญาเจ้ายี่พญานะคะ เสร็จแล้วมาทำคชยุทธกันตรงสะพานป่าถ่านนะคะ สวรรคตทั้งคู่ เจ้าสามพระยาอยู่ไกลหน่อยมาถึงช้า มาถึงก็เลยได้ราชสมบัติไปนะคะ แล้วก็ได้มีการเอาราชสมบัติเหล่านั้นน่ะใส่เข้าไปในเจดีย์ปรางประธานของที่วัดราชบูรณะนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละนะคะ ตะกี้แปลกใจมากนะคะทุกคนว่าเรื่องคือตั้งแต่ยุคเจ้าสามพระยาอยุธยาต้นๆนะคะ พระองค์ทรงฝังสมบัติเอาไว้ในนั้นนะคะ อยู่มาจนถึงพระเจ้าเอกทัตอ่ะ ไม่มีใครรู้เลยนะคะว่ามีสมบัติอยู่ในนั้น เก็บความลับได้ดีมากทีเดียวนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนนี่เจดีย์เจ้าอ้ายพญาเจ้ายี่พญาอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะอยู่ทางด้านนอกของวัดนะคะทุกคนในตรงวงเวียนนะคะ เห็นไหมคะ ไอ้ทางด้านซ้ายมือมันจะเป็นปางวิวอะค่ะ ร้านกาแฟอะนะคะ ไปทางด้านขวาก็ไปวัดมหาธาตุได้นะคะ อันนั้นจะมีร้านกุ้งเผาอยู่ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ วันนี้กี้ไม่ได้เดินไปทางด้านตรงจุดของทิศตะวัน ตกเฉียงใต้นะคะ ตรงหัวมุมตรงนั้น ปกติจะไปยืนตรงนั้น วันนี้ไม่ไปนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้เห็นเหมือนมีเจ้าหน้าที่กำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ เหมือน อะไรทำอะไรเกี่ยวกับสายไฟตรงนั้นน่ะ ก็เลยไม่เดินไปดีกว่านะคะ อันนี้เป็นวิหารลายที่อยู่ทางด้านทิศ ทางด้านหน้าขึ้นมาทางใต้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พูดง่ายคือเข้าวัดมาแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ